สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เขาจะพามาทำชุด 17.2 นะคะ ซึ่งเซตนี้เราจะได้จากการแลกมะละกอนะ การจะแลกชุด 17.1 หรือ 17.2 ได้นะคะ เราต้องผ่าน quest episode นั้นๆก่อนนะคะ ทุกคนจะเดิน quest เองก็ได้เพื่อประหยัดเงิน มันจะได้พวก part ต่างๆมาใช้ในการ option ชุดนะคะ หรือจะไปซื้อตั๋วมา skip quest ก็ได้ ก็ง่ายดีค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องไปซื้อพวก Barmeal หรือว่า Unknown Part ในการ option ด้วยนะคะ อย่าง Barmeal จะใช้กับ 17.2 พวกคอคอกับ Unknown Part จะใช้กับ 17.1 นะคะ สำหรับคนที่ Pre-register มานะคะ มันจะมีตั๋ว Celebrate Class 4 อยู่ใช่ไหม คนที่จัม175 มา มันจะไม่ได้ของตอน 200 นะ ที่จะเป็นชุด 17.1 ได้ของธรรมดา แล้วเราก็จะไปเริ่มเส้นทางมะละกอตอน 210 นะคะ เส้นทางมะละกอคือการที่เราจะเอา Special Booster Pack แบบสายเสียเงินน่ะ ว่าง่ายๆ ถ้าเป็นสายฟรีมันจะไปได้ชุด 17.1 ตอน 230 นะคะ แต่ว่าคนที่มีตัวเก่าแล้ว Pre-register ไว้ เลเวล 200 เราจะได้ชุด 17.1 ตั้งแต่ตอน 200 เลย มาแลกที่จินนี่นะคะ ตั๋วก็หน้าตาแบบนี้ มันจะอยู่ในโรเด็กนะ ใครที่จำ175 มา มันจะ skip ตอนเวล 200 ไปเนาะ แล้วก็ไปเริ่มตอน 210 เหมือนเขานั่นเอง นี่แล้วก็เตรียมกล่องมะละกอให้พร้อมนะคะ ช่วงนี้มันมี limited มันจะราคาถูกลงนะ แล้วก็มันมีโปร Razer ด้วย ก็คือเขาได้บัตร skip quest 17 จากโปรเติม Razer Gold 500 เนี่ยแหละ เผื่อใครอยากไปเติมนะคะ แต่ไม่รู้ว่าหมดเขตเมื่อไหร่นะ งั้นเราก็ unpack เลย ได้มะละกอมาแล้ว 50 ลูก ใช้งาน Booster Choice Ticket สำหรับคนที่จำตัวมา มันก็จะได้ไอ้ Booster Choice Ticket ตอน 200 นะคะ แต่เราจะเป็นเลือกเป็นเส้นทางมะละกอเนาะ แล้วก็ลากอันนี้มา ยึบ เปิดก่อน แล้วก็ต้องแลกของเป็นขั้นๆไปด้วยนะ ข้ามขั้นไม่ได้นะคะ เพราะว่าของในกล่องขั้นนั้นๆน่ะ มันจะมีตั๋วไปแลกของขั้นถัดไป เนี่ย เห็นปะ Booster Ticket 220 เดี๋ยวเราไป skip quest กันก่อนนะคะ ที่วาคิรีก็ขึ้นมาด้านบนพอนนะคะ แล้วก็ไปตรงไปก่อน แล้วก็มาห้องขวา quest 17 17.2 มรดกวังวามน โอเค ดำเนินการเคลียร์ episode เรียบร้อย เราต้องออฟ 5 ส่วน ส่วนละ 3 ช่อง ออฟครั้งหนึ่งมันใช้ 25 บามิว 3 5 15 15 คูณ 25 ใช้ 375 เลยเหรอ ไม่ผิดใช่ไหมเนี่ย เกือบ 4 ล้านเลยนะ อันนี้เซต Special Booster Pack 220 ที่เรารับมานะคะ แล้วก็ unpack ได้เลย นี่จะได้ตั๋ว Automatic Equipment นะคะ มา 5 ชิ้น ให้เราไปแลกกับเหมียวเหมียว NPC ตัวบนสุด เหมียวเหมียว Ticket Shop พวกเซต 17.2 ที่แลกในกิจกรรมนี้นะคะ มันก็จะติดคำว่า Bound ไว้ด้านหลังนะ ไป combo กับไอ้พวกของปกติไม่ได้ด้วยนะคะ เช่นถุงมือ 4 ปี อันนี้แลกมา 3 อัน ใช้ Booster Coin 300 เราจะมาตีบวกส่วนเสื้อส่วนมัฟแล้วก็รองเท้านะคะ ใครสายเวทเลือกสีดำนะ อย่าเลือกผิดนะ เวลาแลกของใจเย็นๆไม่ต้องรีบ มีเวลาเยอะ อันนี้เขาทำเป็นเซตบิซับนะคะ แล้วก็ประดับของสายเวทก็จะเป็นยาวๆแบบนี้นะ เช็คความถูกต้องก่อนแลกนะคะ ได้ Equipment 17.2 ใส่ก่อน ใส่ก่อน แต่ของมันติดตัวละครนะคะ ถ้าใครแบบอยากทำแบบใช้ทีเดียวเลยอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยแนะนำนะ อันนี้ก็เป็น ID ใหม่ของเขาเหมือนกันที่มีแค่ตัวบิตัวเดียว แต่ Booster Coin มันเหลือเยอะไง ก็เลยต้องมาเล่น ID นี้นะคะ ส่วนไหนดีเป็น Armor ต้องการสล็อตไหนล่ะ สล็อต 4 4 3 2 นับจากขวาไปซ้ายนะคะ ในสล็อตดังกล่าวด้วย จริงๆ อันนี้เขาจะเลือกเป็น Defense นะ แต่เขาจะกดให้ทุกคนดูว่ามันมีอะไรบ้าง ใส่เป็น Defense ก็กดดูก่อนได้นะคะว่ามันบวกอะไร ใช้บามิว 25 อัน Booster Coin 30 โอเค ทำการ Enchant Option มันแก้ไม่ได้นะ ถ้าใครจะบวกก็ค่อยๆทำนะคะ ไปดูให้แน่ใจก่อนนะ เราต้องการเป็นอันไหน Armor ต่อไปอันนี้เราบวกช่องที่ 3 นะ ช่องที่ 3 เขาก็จะเลือกเป็น Defense เหมือนเดิมนะคะ ช่องที่ 2 ของเสื้อ เขาจะใช้เป็น Global Cooldown นะคะ ได้ลด delay หลังใช้ skill 4% เมื่ออัปเกรดให้ถึงขั้น 9 ลด delay หลังใช้ skill อีก 6% เมื่ออัปเกรดถึงขั้น 11 ลด delay หลังใช้ skill อีก 6% Wing B ต่อนะคะ เป็นส่วน map นะ ช่อง 4 ออฟเป็น caster ได้ลดระยะเวลาร่ายแบบแปรผัน 5% เมื่ออัปเกรดถึงขั้น 9 ลดระยะร่ายแปรผันลงอีก 5% เมื่ออัปเกรดถึงขั้น 11 ลดระยะร่ายแปรผันลงอีก 5% 2 เป็น Above All ลด damage ทางกายภาพเวทมนต์ที่ได้รับจากศัตรูประเภททั่วไปและบอส 7% เมื่ออัปเกรดถึงขั้น 9 ลด damage ทางกายภาพเวทมนต์ที่ได้รับจากศัตรูทุกขนาด 7% เมื่ออัปเกรดขั้น 11 ลด damage ทางกายภาพเวทมนต์ที่ได้รับจาก monster ทุกเผ่า 7% อันนี้เป็นส่วนขานะคะ ช่อง 4 เราจะใส่เป็น Vital ได้ ต่อไปก็ช่องที่ 3 ต่อเป็น Vital เหมือนเดิม ช่องสุดท้ายละ ช่องที่ 2 สำคัญมาก คือ Fix Cat ทำชิป L ก่อนแล้วกันนะคะ ช่องที่ 4 ใส่เป็น Spell ช่อง 3 ใส่เป็น Speed นะคะ อ๋อ มันมีบวก Attack แล้วก็ ASPD ด้วย คาร์ลอสช่อง 2 ใส่เป็น All Force โอเคจ้า แล้วก็เหลืออันสุดท้ายละ ชิป R ช่อง 4 เป็น Spell ชิป R ช่อง 3 ช่อง 3 เป็น Speed แล้วก็เหลือช่องสุดท้ายแล้ว ช่อง 2 เป็น All Force นะคะ กดที่ของแล้วก็ตีบวกได้เลยนะคะ Costume Booster Pick มันได้จากกล่อง Special Pack 210 นะ และ NPC ตัวบนสุดชื่อ Costume Booster Pick 2024 นะ อันนี้เป็นส่วน Garment นะคะ แต่เราไปออฟเป็นหินบี1กันนะคะ ขอลองใส่ดูก่อนละกันนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อุ๊ย แต่ข้างหน้าไม่เห็นอะไรเลยว่ะ เห็นแต่ เอาจริงๆก็เฉยๆอะ <laughs> เออ ก็เฉยๆอะ เรามา Enchant Costume กันต่อนะคะ Garment ใช้ Booster Coin 30 แล้วก็เป็น Archbishop 1 ทาดา เรียบร้อยแล้ว เท่านี้เซต 17.2 ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ใครมันมากดอะไรวะ ฮะ เราจะมาสร้างเกราะป้องกันให้เพื่อ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทำคลิปอยู่ ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ถูกใจเลยอะ เอาจริงๆ โห รู้งี้แลกปีกกระเทยมาเลยดีกว่า จบๆ ให้มันเว่อร์ๆไปเลย เนี่ย อันนี้มันดูจืดจืด มันไม่เห็นคนใส่ไง พอแลกมาแล้ว โอ้โห จืดสะบัดเลย ยมมาก อ่อมสุดๆ เฮ้ย แล้วแลกไปแล้วอะดิ ทางจริงๆให้ผมกดให้ดูก่อนก็ได้นะครับ ผมมีทั้งสองอัน พูดทำไม พูดทำไมตอนนี้ พูดทำไม ไม่พูดก่อนล่ะ โอ๊ย เพื่อ